เดือนกันยายนปีสองพันยี่สิบเอ็ด รางวัลเลขหกตัวเลขที่ออกได้แก่ หมายเลข ศูนย์ สอง เก้า สี่ หนึ่ง ห้า ศูนย์ สอง เก้า สี่ หนึ่ง ห้า เลขห้าตัวได้แก่หมายเลข สอง เก้า สี่ หนึ่ง ห้า สอง เก้า สี่ หนึ่ง ห้า เลขสี่ตัวได้แก่หมายเลข เก้า สี่ หนึ่ง ห้า เก้า สี่ หนึ่ง ห้า เลขสามตัวได้แก่หมายเลข สี่ หนึ่ง ห้า สี่ หนึ่ง ห้า เลขสองตัวได้แก่หมายเลข หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า และเลขหนึ่งตัวท้ายได้แก่หมายเลขห้า หมายเลขห้า ผลการเอาเลขรางวัลหวยพัฒนาเลขหกตัว ก็แม่นได้ออกมาสำเร็จเป็นที่เรียบร้อย ลำดับต่อไปแม่นจะได้สืบต่อออกเลขรางวัลในตำราฝันสามทับสี่สิบ
หนึ่งห้า และเลขหนึ่งตัวท้าย
ขอให้พนักงานออกเลขรางวัลได้ออกมาประจำหน้าที่อุปกรณ์ออกเลขรางวัล ในโอกาสต่อไปขอเรียนเชิญคณะกรรมการ ผู้ตางหน้าจากคณะเลขาธิการสภาแห่งชาติ ได้ให้เกียรติขึ้นกดปุ่มอุปกรณ์ออกเลขรางวัลเป็นครั้งที่หนึ่งขอเรียนเชิญ ขอขอบใจคณะกรรมการ และสำหรับเลขสามนำสัตว์เป็นผู้เสี่ยงโชคเลือกซื้อเอาสามนำสัตว์ต่อหนึ่งหูเสี่ยง เลขรางวัลต้องถือหมดสามนำสัตว์จะอยู่ตำแหน่งใดก็ได้ ซื้อหนึ่งพันกีบเงินรางวัลหกล้านกีบ หมายเลขนำสัตว์ขั้นที่หนึ่งได้แก่หมายเลขสองแปดนำสัตว์เลขไก่ หมายเลขสองแปดนำสัตว์เลขไก่ ในโอกาสต่อไปขอเรียนเชิญคณะกรรมการผู้ตางหน้าจากกระทรวงยุติธรรม ในเกียรติขึ้นกดปุ่มอุปกรณ์รางวัลเป็นครั้งที่สองขอเรียนเชิญ ขอขอบใจคณะกรรมการ และสำหรับเลขสองนำสัตว์เป็นผู้เสี่ยงโชคเลือกซื้อเอาสองนำสัตว์ต่อหนึ่งหูเสี่ยง เลขรางวัลต้องถึงหมดสองนำสัตว์จะอยู่ตำแหน่งใดก็ได้ ซื้อหนึ่งพันกีบเงินรางวัลหนึ่งแสนหกสิบพันกีบ หมายเลขนำสัตว์ครั้งที่สองได้แก่หมายเลขสองสี่นำสัตว์เลขกบ หมายเลขสองสี่นำสัตว์เลขกบ ในโอกาสต่อไปขอเรียนเชิญคณะกรรมการผู้ตางหน้าจากศูนย์กลางแนวลาวสร้างชาติ ได้ให้เกียรติขึ้นกดปุ่มอุปกรณ์รางวัลเป็นครั้งที่สามซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายขอเรียนเชิญ และเลขหนึ่งนำสัตว์เป็นผู้เสี่ยงโชคเลือกซื้อเอาหนึ่งนำสัตว์ต่อหนึ่งผู้เสี่ยง ขอขอบใจคณะกรรมการ สำหรับมูลค่ารางวัลเลขหนึ่งนำสัตว์แม่นซื้อหนึ่งพันกีบโชคดีจะทำเงินรางวัลแปดพันกีบ หมายเลขนามสัตว์ครั้งที่สาม ได้แก่หมายเลขศูนย์สามนามสัตว์ หมายเลขศูนย์สามนามสัตว์เลขห่าน การเสี่ยงเลขนามสัตว์ก็ได้มาครบสามนามสัตว์เป็นที่เรียบร้อย ผลการออกเลขรางวัลหวยตำราฝันสามทับสี่สิบ มีสามนามสัตว์ได้แก่ หมายเลขสองแปดนามสัตว์เลขไก่ หมายเลขสองแปดนามสัตว์เลขไก่ หมายเลขสองสี่ นามสัตว์เลขกบ หมายเลขสองสี่นามสัตว์เลขกบ หมายเลขศูนย์สามนามสัตว์เลขห่าน หมายเลขศูนย์สามนามสัตว์เลขห่าน ต่อไปแมนจะได้ประกาศผลการออกเลขรางวัลในฐานะทราบเพียงอีกเทื่อหนึ่ง
ผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนา งวดที่ เจ็ดสิบสี่ ออกข้างวันที่ สาม เดือนกันยา ปี สองพัน
เจ้าท่านผู้ชมที่ผ่านไปนั้นก็คือผลของการออกหวยพัฒนาประจำงวดที่ เจ็ดสิบสี่ ออกครั้งวันที่ สาม กันยายน สองพันยี่สิบเอ็ด ข้าพเจ้าจะขอทวนคืนผลของการออกหวยพัฒนาอีกครั้งซึ่งเลขเสี่ยงหกตัวได้แก่หมายเลข ศูนย์ สอง เก้า สี่ หนึ่ง ห้า ศูนย์ สอง เก้า สี่ หนึ่ง ห้า และเลขห้าตัวหมายเลขที่ออกได้แก่ สอง เก้า สี่ หนึ่ง ห้า สอง เก้า สี่ หนึ่ง ห้า และเลขสี่ตัวได้แก่หมายเลข เก้า สี่ หนึ่ง ห้า เก้า สี่ หนึ่ง ห้า และเลขสามตัวได้แก่หมายเลข สี่ หนึ่ง ห้า สี่ หนึ่ง ห้า และเลขสองตัวได้แก่หมายเลข หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า เลขหนึ่งตัวท้ายได้แก่หมายเลขห้า หมายเลขห้า และหลังจากนั้นก็ได้สืบต่อทำการออกเลขตำราฝันหรือว่าเลขนามสัตว์ สามทับสี่สิบ ซึ่งก็ได้ทำการออกจำนวนสามครั้งด้วยกันนามสัตว์ทำอิฐหมายเลขที่ออกได้แก่ สอง แปด นามสัตว์เลขไก่ สอง แปด นามสัตว์เลขไก่ และนามสัตว์ที่สองหมายเลขที่ออกได้แก่ สอง สี่ นามสัตว์เลขกบ สอง สี่ นามสัตว์เลขกบ และนามสัตว์ที่สามนามสัตว์สุดท้ายหมายเลขที่ออกได้แก่ ศูนย์ สาม นามสัตว์เลขห่าน ศูนย์ สาม นามสัตว์เลขห่าน และก็ต้องขอแสดงความยินดีกับบรรดาท่านผู้ชมทุกท่านที่ถึงเลขถึงรางวัลในมื้อนี้มาฮอดนี้ข้าพเจ้าสุรินทราสุทธิธรรมพร้อมด้วยทีมงานถ่ายทอดสดจากทางโทรภาพแห่งชาติลาวช่องหนึ่งขอลาท่านผู้ชม